สวัสดีครับ วันนี้ดัมมี่มาที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
เพื่อพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เคยคิดจะจากโลกนี้ไป เพราะครั้งหนึ่งหูเคยดับสนิทอันเกิดจากการพักผ่อนน้อยและนอนไม่เพียงพอครับ
เกิดจากการพักผ่อนน้อยแล้วก็นอนไม่เพียงพอ แล้วก็บางวันก็ไม่ได้นอนเลยค่ะทำให้หูเราดับสมองถูกทำลายสูญเสียการทรงตัว เดินไม่ได้เลยลุกคลานไปก็ไม่ได้นอนอย่างเดียวค่ะแล้วฝังชิปไว้ ในกะโหลกของเราอะค่ะ
ผ่านไป 15 ปีกว่าแล้ว
เขามีกำลังใจอยู่ได้ยังไงโรคนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงและป้องกันยังไงเดี๋ยวไปพบกับคุณรัตน์เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดจากการพักผ่อนน้อยแล้วก็นอนไม่เพียงพอ แล้วก็บางวันก็ไม่ได้นอนเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เป็นนักร้องด้วยร้องหลายที่ร้องทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วก็เป็นช่วงที่เรียนหนังสือใกล้จะจบเลยค่ะ ตอนที่ไม่ได้นอนบางทีก็2 วันค่ะประมาณ3 ปีทำให้ภูมิต้านทานของเราไม่ดี ตอนที่เกิดอาการก็คือเริ่มปวดหัวค่ะ เริ่มปวดหัวปวดมากๆ แล้วก็ เหมือน แล้วก็ มันเวียนหัวมันหมุน แล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีมีดทิ่มแทงลงมาในหัวเราอะค่ะ แล้วก็หมดสติไปเลย เป็นไข้สมองอักเสบค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าไข้สมองอักเสบ
ค่ะไข้สมองอักเสบแล้วก็ทำให้หูเราดับ สมองถูกทำลายสูญเสียการทรงตัว เดินไม่ได้เลยลุกคลานไปก็ไม่ได้ นอนอย่างเดียวค่ะ แล้วก็หูก็เริ่มดับไปเรื่อยๆทำให้สุขภาพจิตเราเสียมากๆทำให้เราแบบจิตตก แล้วก็ดำดิ่ง คือยังรับสภาพตัวเองไม่ได้ค่ะ ไปหาหมอครั้งแรกหมอก็บอกว่าให้ไปดูกลับไปดูอาการก่อนมันก็เลยยิ่งทำให้อาการเราหนักมากยิ่งขึ้นพอกลับไปหาหมออีกทีก็คือเราหนักแล้วค่ะ ตอนนั้นได้ยินน้อยลงค่ะ แล้วก็หูก็เริ่มดับไปเรื่อยๆเรื่อย
จนดับสนิทไหมครับ
ๆเริ่มดับประมาณครึ่งเดือนค่ะ ครึ่งเดือนนี้ก็คือดับฟื้นขึ้นมาเพราะว่าเรา รักษา
อ๋อ
ค่ะรักษาแล้วก็ช่วงรักษาเราก็ต้อง ออกกำลังกายดูแลตัวเองทำให้ตัวเองแข็งแรงค่ะ
ตอนนั้นรักษาโดยวิธีไหนบ้างครับ
วิธีผ่าตัด
อ๋อผ่าตัดแล้วมีการ
เปลี่ยนใส่ประสาทหูเทียม
อ๋อใส่ประสาทหูเทียมเข้าไปในสมอง
ฝังชิปไว้ ในกะโหลกของเราอะค่ะ แล้วก็มีเครื่องช่วยฟัง
อ๋อ ค่าใช้จ่ายสูงไหมครับ
ค่าใช้จ่ายประมาณล้านกว่าบาท
อ๋อเป็นล้านเหมือนกันเนาะแล้วช่วงที่ใส่เข้าไปใหม่ๆอ่ะตอนนั้นอ่ะเรารับรู้การรับรู้เป็นยังไงการได้ยิน
ช่วงที่ใส่ใหม่ๆการรับรู้เรายังฟังไม่ออกค่ะ ก็คือใส่ประมาณ เดือนหนึ่งก่อน แล้วก็ถึงจะมาเปิดเครื่อง การรับรู้คือช่วงแรกยังฟังไม่รู้เรื่องค่ะ เราต้องไปฝึกฟัง ฝึกฟังเสียง ฝึกพูด พูดก็ไม่ชัด การพูดเนี่ยคือไม่ชัดไปเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ชัด
แต่ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
ดีขึ้นเยอะมาก ตอนนี้คือดีขึ้นเยอะใช้ชีวิตปกติ เหมือนคนทั่วๆไป
ตอนนั้นเห็นว่าคิดจะทำลายตัวเองด้วย
ตอนแรกรับไม่ได้เพราะเราไม่เคยเจอแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะหายทรมานปวดหัวทุกวันปวดเป็นเดือนๆปวดจน ไม่รู้ว่าจะนอนท่าไหน จึงจะทุเลาได้ค่ะ แล้วก็เดินไม่ได้ ลุกไม่ได้โงหัวไม่ได้เลย เพราะว่าสมองถูกทำลายค่ะ
ซึ่งตอนนี้ดีขึ้นแค่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วทำใช้ชีวิตปกติไปไหนมาไหนได้ค่ะ ก็อยากให้กำลังใจคนที่ หากมีอาการแบบนี้นะคะ ขอให้สู้ค่ะ เพราะว่า ทุกอย่างมันรักษาได้ แล้วก็ถ้ารักษาแล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าเราก็ต้อง พึ่งตัวเองต้องช่วยเหลือตัวเองก็คือต้องออกกำลังกาย แล้วก็ใช้ชีวิตแบบใหม่ คือต้องพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ไม่นอนดึกไม่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือขอให้มีกำลังใจ
ใช่ขอให้มีกำลังใจแล้วก็
ยังไงก็ คุณหมอก็ดูแลรักษาเราจนได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ตอนแรกเราตอนที่เราเป็นเราก็ คือ เคยคิดทำร้ายตัวเอง เพราะว่าเราไม่อยากอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่คิดว่าจะรักษาได้มันหนักมาก หนักมากๆไม่คิดว่าจะ ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปได้ แต่ว่าหลังจากได้รับการรักษาเราฟื้นฟูตัวเอง แล้วก็ ดูแลตัวเอง แล้วอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เกิดหายเป็นปกติ จากที่ไม่ได้ยินเลย ตอนนี้ก็ได้ยินปกติ
ใช้ชีวิตปกติได้แล้ว
คือตอน ใช่ใช่ได้ยินปกติแล้วก็
ทำงานทำอะไรได้เลย
ใช่ไปไหนมาไหนได้ ขับรถไปต่างจังหวัดไกลๆได้สบายเพราะว่าเราแข็งแรงแล้วเมื่อก่อนนี้เดินก็ไม่ได้เลยค่ะ
ครับ ครับก็เบื้องต้นก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองโดยการนอนให้เพียงพอ
ใช่ใช่ใช่
พักผ่อนให้พอโดยเฉพาะการนอนถ้าไม่ได้นอนเลยเนี่ยเมื่อร่างกายอ่อนแอเราอาจจะหูดับได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดใครที่พักผ่อนไม่พอแล้วเป็นแบบนี้จริงๆก็รักษาได้เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทันสมัยแล้วคุณหมอจะรักษาเราได้นะครับขอบคุณคุณรัตน์มากครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ขอให้ทุกท่านพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็หาเวลานอนหลับให้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวมี่จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ